Spreading all around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
อืม
ไอ้เอ้า มึงมาคุยกับเขาไม่ใช่
<laughs> มาดิมาดิมาดิ เออเออเออ เออ ขโมยรถขนศพวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกกูตั้งตำรวจให้เว้ยเดี๋ยวกูตั้งตำรวจเองไว้
เอ้ย คันนี้นั่งได้สองคันนี่ว่ะเอ้ยนั่งได้สองคน
ไปเลยเว้ยเดี๋ยวกูตั้งตำรวจให้เว้ยตำรวจให้เว้ย
โอเค
สูบบุหรี่อ่ะ
เยเคซูเปอรี่เลยวะ
โจจิหรือไงวะ
ฉาก ฉากในการ์ตูนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตั้งตำรวจให้เองเว้ย
แล้วบอกจะตั้งตำรวจให้แล้วก็ยืนไอ้
เรามาล่าท้าผีกันเถอะ
<laughs> ลาพ่อไอ้เหี้ย จะโดนตำรวจแดกเลยสัตว์เร็วๆ
เดี๋ยวกูไปตลาดก่อน
ทำอะไรตลาดวะ
ซื้อของเดี๋ยวมา
ไปซื้อของที่ตลาดซื้ออะไร
ดอกไม้อะไรเงี้ยพวกพวกนี้ยากไปวัดไง
ซื้อเป็นกิจวัตรประจำวันเลยเหรอ
เออเป็น
มึงเคยกินดอกไม้ที่ยาที่ซื้อให้ยาไหม
อะไรนะ
<laughs> เคยกินดอกไม้ว่ากันอะ
เคยลองชิมดอกไม้ที่ซื้อให้ยาไหม
อะอะไรอะกูนึกภาพเลยแบบว่า ย่านี่ดอกไม้แล้วก็ ทำท่าเหมือนจะยื่นให้ย่าเลยแล้วก็ ดึงกลับแล้วก็มาแดก <laughs>
เอ๊ะ
ดึงไอ้เหี้ยดึงกลับแล้วแดกดอกไม้โชว์ย่าต่อหน้าย่า <chuckles> โอ้
อร่อยอร่อย
Dandelion
เรียก โอ้ Daddy Lion a Daddy Lion
เฮียตำรวจก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
มัง มังกรชอบกินเกสรนะเอิร์ธถ้าเรากินเกสรเราจะกลายเป็นมังกรปะวะ
ไม่ รายการเป็นโรคกระเพาะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไร
โลกกระเพาะ
กินอะไรแบบด้วยกระเพาะบอกไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงบ้าปะ
ถ้าเราตายในภารกิจนี้เป็นไรปะวะ
ไม่เป็นไรเกิดใหม่ ก็คือมึงจะฆ่ากู
ไม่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 อย่าอย่า
อือหือ
ขอโทษขอโทษแค่ถามเฉยแค่สงสัยแค่สงสัยแค่สงสัย
ดิจิดื้อเหรอ ดิจิดื้อเหรอ
ไอ้กูแค่สงสัยไม่ขอร้องละ
<chuckles> เมื่อไหร่เอิร์ธจะมาวะ
แป๊บนึงหนีตำรวจอยู่เย็ดเคตำรวจดักหน้า
เฮ้ย
อย่า มึงทำไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
อย่าอย่าไปโดนอย่าไปโดน
อ๋อ
แล้วทำไมกูมาแล้วกูมาไม่ขึ้นอ่ะ คือเหี้ยอะไร
กูไปละไอ้กูไปละ
ไปแล้วเหรอ
กูรู้จะเกิดอะไรขึ้นไหม
ไปแล้วเหรอ
ไม่ไปก็อยู่ตรงนี้แหละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยยังไม่ตาย จะรีบไปแล้วเหรอ เอ้า ไอ้เหี้ยตายเลยเอ้า เออทำไมมึงตายมึงเลยขี้เลยเว้ย เอาไอ้เอิร์ธ ไอ้เหี้ยรถไม่ปล่อยยางลมยางไม่ทันเนี่ย
ถึงที่หมายแล้ว <laughs> เฮ้ยใครจะตีใครจะต่อยกูวะ
มึงยอมเหอะแล้วมึงยอมเหอะแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้โคตรเหี้ยเลยนะ
มึงยอมเหอะแล้วมึงยอมเหอะแล้ว
เมื่อกี้ พอไอ้เหี้ยพอจะเดินขึ้นบันได you about to get bored
บอลเกมโพสเออใจะเย็น เออ
เออพอแล้วพอแล้วเออ
เออเออ
เลิศ
ค่อยคุยกันเว้ย
กูโดนรังแก
จริงๆอะกูแปะไปแค่สองลูกไว้อีกอีกห้าลูกของใครก็ไม่รู้น่ะ
อ๋อ โอเค
<laughs>
ไอ้มึงใส่ร้ายกูอีกแล้ว
เอ้า
นอกจากชนกูแล้วพอชนรถกูด้วยเอามาทำเงี้ย
ฮะ ไอ้ไอ้มึงโคตรเหี้ยเลยนั่น
ไปทำเงี้ย
อย่าอย่าอย่า
ไปทำเงี้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ทำเงี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูยกล้อกูยกล้ออย่ามาตีกัน
ไอ้ฟิวมัน เอ เอฟ เค อ่ะ
ฮะ
มัน เอ เอฟ เค ไว้ด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ ไอ้กูกูไม่อยากกูไม่อยากให้น้องเวลา เอ เอฟ เค มันจะออกจาก section เองเว้ยฉะนั้นกูจะพยายามแบบให้ให้มันอยู่คอยอยู่ตลอด
ว่าจะ โอเคงั้นกูเดี๋ยวกูไปหามันแป๊บนึง เย้เก้ ขึ้น เอ้าไอ้เหี้ยกูกดผิดทัน
เห็นได้ตังค์ไหม
เนี่ยเนี่ยขอตังค์หน่อย
<laughs> ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยเว้ย
เฮ้ยเออสวัสดีครับ ผมกอร์ดฟรีแมน วันนี้ก็จะมา ไอสัตว์ โอ้เชี่ยอะไรอ่ะเก่งเหรอมึงเก่งเหรออืมยะ
หืมหืมหืม กูกูดู
ไอ
reference ก่อนว่าไอ้เหี้ยคือไอ้
ไอเฮีย เฮ้ยมันเกิดกันเรื่อยๆเลยวะ โอ้ย
โอ้ย
ไอเฮียนี่
เหี้ยนี่เหี้ยนี่
มึงลากมันลงมาดิมึงลากมันลงมาดิ ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์เฮียชน โอ๊ย
อ้าว
กูจับบวกเลยกูจับบวกเลยเดนจิมาแวว วันนี้อาคีทำอาหารไม่ค่อยอร่อยเลย เพราะฉะนั้นเดนจิมาแวว อ้าวอาคีตายแล้วกูไม่กล้าเข้าใกล้มันแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันชอบตีกูตายกับบอกเหี้ย มึงมึงมึงจะ โอ๊ยไอ้เหี้ยมึงเอาอีกแล้ว เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 แตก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 เหี้ยอะไรวะ
ไอ้สัตว์โคตรน่ากลัวเลยเหี้ยวิ่งหนีแทบไม่ทัน โอ๊ย ไอ้มึงต่อยมึงต่อยมึงต่อยกูยังไงล่ะมึงใช้สแตนต่อย
หนึ่งดาวมึงยิงเลยอะ
ก็ใช่ไงไอ้เหี้ยหนึ่งดาวแม่งไม่จับเว้ยยิงเลย
หลบหลังไอเอิร์ธกูหลบหลังไอเอิร์ธ
เออ
หลบหลังไอเอิร์ธหลบหลังไอเอิร์ธ
แต่ว่าเราจะไม่ยิงหัวมันเราจะยิงที่ตัวมันว่าปืนไหนแรงกว่ากัน เริ่มจากปืน <laughs> อ๋อแจ๊บ เฮ้ยประชาชนแม่งร้องอย่างเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยนี่ชนกูอีกแล้วกูจะไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวกำลังโคตรประชาชนให้หมดเลย โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
นะ
ร้านเสื้อผ้าอะไรเดี๋ยวค่อยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยนะเฮียรู้ว่ามาที่นี่ก่อนดีกว่า น่าเสียตังค์กว่าเยอะ ว่าไงจ๊ะน้องสาวเสือ เสือผู้ชายแน่ๆคนลิ้นเหล้าอย่างเงี้ย อืม ถึงมาคิมะจะเป็นผู้หญิงแต่ก็ชอบผู้หญิงด้วยกันสินะ จะเข้าใจ เดนจิเดนจิรู้ว่าเดนจิ เฮียกูจะพูดเฮียเลยเนี่ย เอามาดิหนึ่งช็อตสิบบาทเอง สิบดอล ละ เฮียเมื่อไหร่กูจะใส่ ไอ้กูอยากโดนอยากโดนผู้หญิงแล้วว่ะ กูเปกูเป
เดี๋ยวก็ตั้งหมดไอ้เหี้ย
โอ้ no censor โอ้
แย่ละ
เต็มหน้าเลย
<laughs> เอ้ยกูโดนโจทย์ว่ะกูเจอโจทย์ว่ะ
ไหนวะมึงมีโจทย์ที่อะไรกับ
ไอ้ไอ้เชี่ยถูผักมึง
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย มาดีสัตว์มึงคุยอะไรอ่ะฮะอย่ามีปัญหากับพวกกูไอ้เหี้ย เอาแล้วมึงไปยืนบนนั้นทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาเลยเอาเลยกูรู้กูรู้จะทำอะไรอ่ะเข้าไปเลยเร็ว มันหายไปเลยอ่ะเหมือนมันใส่ชุดนี้ทับไปเลยเอ้า ไอ้เหี้ยนี่เจ้ารถเข้ามาหาพ่อมึงอะไอ้สัส
เฮีย เศร้าอ่ะ
เป็นไร
บุหรี่หมด
บุหรี่หมด
อ๋อนี่ไงมีอยู่อ๋อนี่
หมดล้างตูด อ๋อ
เอ้ากูซื้อของไม่ได้เลยอะทำไมทำเงี้ย ทำไมทำเงี้ย
ไม่ทำเงี้ยไม่ทำเงี้ย
โอ้ยโอ้ย
ทำไมทำเงี้ยทำไมทำเงี้ย
โอ้ยเหี้ย เอาละพวกเราไปกันเถอะ ได้เวลาทำภารกิจ
นี่บอสรู้ไหมว่าคนเนี้ยเป็นอดีตนักขับระดับหนึ่งนะเนี่ยในลอสซานโตส
รู้ดิ นี่นี่จ้างมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาสามารถขับได้โดยที่น้ำในแก้วไม่หก
ใช่
<laughs>
เขาสามารถขับถนนเส้นนี้ได้อะ แบบว่าโค้งอ่ะ เขาไปส่งเต้าหู้ บอสไปเห็น
อืมผม
บอสไปเห็นมาบอสรู้จักกับพ่อเขาบอสก็เลยไปจ้างมา
โอ้อย่างนี้นี่ครับบอส
ผมส่งเต้าหู้ทุกเช้าลงเขาอากินะ <laughs>
คนอะไรเงี้ย
คน คนคนอื่นเขาแข่งกันไอ้เหี้ยที่ขับส่งเต้าหู้ ไอ้เหี้ยข้างหลังนี่แม่งแป๊บแป๊บเป็นปลาไหลเลยวะฉายาของบาโคดอนอ่ะเอิร์ธวาซาลิส เขา
อย่างนี้เนี่ยโอ้
คือคือปลาไหลสีคราม
ปลาไหลสีค
ในตอนกลางคืนนั้นเขาจะส่องสว่างแล้วก็ รวดเร็วทำให้เหมือนเหมือนปลาไหล สายตาที่จับไม่ทันไอไอเหี้ย
ไปไหนนะท่าน
ำบอสครับมึงไปไหนครับ
ไปทางตรงเลยเออ
ทางตรงเลยโอ้ มึงดูไอ้เหี้ย
เฮียบินไปแล้วครับ
ทางตรงเร็วที่สุดเออจำไว้
ครับบอสผมจะจำไว้
เอ้ยคนเต้นมาแล้วบอส
ใช่เหรอ
ตอนแรกถามว่าใช่เหรอสักพักแม่งไอ้เหี้ยไปอยู่ข้างๆไปอยู่ข้างหลังเขาแล้วเว้ย คิดว่าไงวะ
โอ้โห
โอ้
แสงไฟแสงไฟสุดยอดเลยว่ะ
เฮ้ยเองเองเองมานี่ดิเองมาดูบอสเราดิเองดูตรงนั้นดิ เองไหวนะ
โอ้โห
ระวังตกแล้วเว้ย คือกูเพิ่งบอกก็ระวัง
กูก็ถอยไปเถอะไอ้เหี้ย
โอเคเราจะลองเอาไปตัดดู
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาอีกแล้วเฮ้ยเชี่ยกูไปห้ามมันก่อนมันกินอีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยหยุดจะขับรถแกกลับบ้านแล้ว
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้เหี้ย
พอแล้วพอแล้ว เฮ้ยหยุดหยุดน้องไม่ต้องเสิร์ฟแล้ว
ไอ้เหี้ยเปิดแป๊บเดียวไม่เข้าไปอีกแล้ว
โอ้ โอ้นี่พี่ทานอะไรเนี่ยโอ้พี่ทานอาหารหมาเหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่
อาหารหมาล่อหัวมึงขาดเลยนะ
อ๋อข้าวผัดแล้วก็เหล้าเหรอครับเนี่ย
มองอยู่ได้หน้าเหมือนแม่มึงหรือไงวะ
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษทีขอโทษครับพอดีคนนี้เมาครับโทษเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอครับขอโทษพี่ขอโทษเดี๋ยวคุยใหม่นะครับ
อย่างโหดเลยสัส
เป็นไงแสงไฟสวยไหมน่ะ
เอิร์ธมึงห้ามไอ้ไอ้ด้วยนะ
เหมือนไฟโลงศพมึงเลยอะ
เออขอโทษพี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เขาเมาเดี๋ยวผมลากเขาออกครับมานี่มานี่มานี่คนนี้คนนี้เขาเขาเมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลากเขาก่อนครับมานี่เพื่อนมา
อ๋อเออ
ไอ้เหี้ยเอิ
นี่
อะไรเจ๊ไปหาแดกกับคนอื่นไอ้เหี้ยมึง
ร์ธมึงห้ามมึงห้าม
เออเอ้ยเอ้ยขอโทษครับพอดีงานนี่งานเขามึงก็ไปด่าเขาทำไมขอโทษครับเขาเมาเขาเมาครับ
เอ้ยไอ้เจ๊มึงไปเสิร์ฟแก้วที่หกให้กูไอ้เชี่ยนี่มึงเจอกูแน่ เอ้ยบาโคดัส ไปต่อยไอ้เจ๊ข้างในร้านดิเนี่ย
อย่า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 มีเรื่องกันเท่าอย่ามีเรื่องกันไม่เอาไม่เอา
ไม่ยอมเสิร์ฟแก้วที่หกให้อ่ะ
บอส บอสกลับกลับกันเถอะบอส
โอเค
บอสกันเลยครับ
กลับกันเถอะ
ถ้าไม่ติดว่าลูกน้องกูห้ามไว้ในสัตว์มึงเจอกูแน่
อย่าอย่าครับอย่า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 อันนี้อันนี้ครับขอโทษทีครับขอโทษทีครับเดี๋ยวมาใหม่นะครับเดี๋ยวจะกลับ
กลับกันเถอะบอส
โอ้ย โอ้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 
ไอ้เหี้ยอะไรกันอะ
เอออย่าอย่าครับอย่าอย่าครับไม่มีเรื่อง
แล้วมึงควยอะไรหลายสัตว์อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสเฮ้ยหยุดหยุดหยุดเฮ้ยมึงต่อยบอสกูเฮ้ย
โอ้ อืมไอ้เหี้ย
เหี้ย อะไรบอสกู
อะไร อะไร หืม
ไปครับบอสกลับบ้านครับบอสกลับบ้านครับบ้านเลยครับกลับบ้านเลยครับ
ไอ้เหี้ยมองหน้ากูกูจะออกจากร้าน
วันนี้ครับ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 
โอ้ย
บอสครับทั้งตับทั้งปอดมึงนะครับมึงเอาหมดเลยเหรอครับ
โอ้ ย มึงเคยดูคนดูดบุหรี่แบบ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึง
กูไม่
เชี่ยโคตรเร็วเลย
กูไม่ยอม
คือไม่ยอมงั้นมานี่มามามานี่กูไอ้มานี่เลยเว้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปอาเขตกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปแข่งกันนี่ แล้วมึงอะไรแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเรื่องอย่าไปเรื่อง
มึงเหี้ยอะไรเนี่ย
อย่าอย่าพอละพอละโอ๊ยโอ๊ยพออยู่อยู่ช่วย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 อยู่ช่วยครับ
อืม
เฮ้ยอย่าต่อยบอสกู
อืม เออ
ต่อยบอสกูต่อยบอสกู
เออ
ท่านครับตามตำรวจจะมาในหนึ่งนาทีครับ
เอ้ย มึงคุยอะไรอ่ะฮะ คุยอะไรอ่ะ
บอสพอแล้วบอสพอแล้วครับบอสพอแล้วกูต่อยบอสทำไมเนี่ย
โอ้ยโอ้ ย อย่านะ อะไรแล้วเหี้ยเด้งไปดิ
เอ้ยกูคิดว่ากูขับตรงแล้วนะ
บอส
ทำไมมัน
ไม่รู้อ่ะ
เอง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 ขับไม่ตรงเองขับไม่ตรง
เบี้ยววะ
ค่ะบอสก็
เองเองใจเย็นเลย
เอ้ยขับตรงแล้ว
ว่าเองเองขับตรงแล้วนะ
เองขับไม่ตรงตอนเนี้ยตั้งสติก่อน
เฮ้ยมันตรงจะตายวาสลิสพูดอะไรเนี่ย
ตรง ตรง
โอ้ยบอกคุณดอสขับด
ขับตรงแล้ว
ี
โอ้
ขับดีแล้วเนี่ยตรงสุดแล้วเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
เออ ตรงเลยถ้าเกิดไม่ตรงตรงไหนอะปากกามาวง
เต็มเลยบอสกูจะวงมึงทั้งตัวเลย
<laughs>
พอดีไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวพอดีเป็นเป็นศิลปินวง
เป็นวง
เออถึงแล้วบอ
โอเคแล้วถึงแล้ว อันนี้จะเป็น part เดียวและ part แรกที่แดกเราทั้งคลิป <laughs> ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย โอ้ย อุ้ย โอ้ย
อันนี้
เฮ้ยอย่าทุบเครื่องอย่าทุบเครื่อง
แถวนี้เอิร์ธคุมครับแถวนี้เอิร์ธคุมครับ
อย่าทุบเครื่องอย่าทุบเครื่อง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันใช้ปืนเหี้ยอะไรวะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย เอา
ลูกซองครับบอสลูกซองครับหัวคมๆครับจุดสี่สี่ครับ
หัวคมพ่อไอ้สัส อุ้ย
โอ้ย ไม่ตายได้ไงวะ
อย่าทุบเครื่อง
ไปดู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  แย่ละ ในเมื่อแพ้ไม่ได้ก็ชนะด้วยเงินแล้ววะ ไอ้
เกมอะไรมันหนุกจริงๆเกมหนุกจริง ไม่เห็นหนุกเลยเหี้ยออกเลยว่ะ เอ้ย สักหน่อยดิวะแหมมันยืนรอเลยนะ เหมือนรู้ใจอะเราอะสักแก้วดิ ต้องอย่างนี้
เห็นงี้กูเมาอยู่นะเนี่ย
<laughs> อ๋อที่มึงจับโต๊ะนี่คือกลัวมึงยันตัวเองไว้อยู่เหรอ
เทดำไม่ผมได้ไงวะ
ถ้าเกิดไม่จับคือมึงคว่ำใช่ไหม
สักแก้วสักแก้ว
เดนจิไม่ไรเหี้ยโอใส่คอขนาดนั้นแหละ เอ้ยมาสักแก้วดิวะ
ที่นี่ก็เหมือนชิบหาย
สวัสดี ขอสักแก้ว ไอ้เหี้ยกด E ไม่ได้แล้ววะ
บอส บอสอย่าฆ่าตัวตายบอส บอสอย่า บ้าบ้า
โอเค ไม่ ไอเอิร์ธไอเหี้ย
เกี่ยวเหี้ยอะไรกูหรอ
เดี๋ยวนี่เครื่องนั้นตายนะนั่นไง อันนี้อันนี้ก็คือ L อันนี้คือ Light เรามาสู้กันเถอะและนี่คือการจบชีวิตไม่ใช่การจบคลิปแต่มันเป็นการจบชีวิตยังไงล่ะ มันต้องมีคนใดคนหนึ่งเว้ย ยังอยู่ที่เดิมเลย
นี่มันยังเหลือรอดอยู่อะ
ไอ้เหี้ยนี่คนจีน ไอ้เหี้ยกู กูว่าแล้วสัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยต้องไปยืน
นี่ไง
ยืนยืนยืนเอ่ยอยู่บนตึกเหรอไอ้สัตว์ไม่ยิงเหรอไอ้เหี้ยฮะ โดนพวกกูหลอกหลอนแน่ไอ้หนังผีไงไม่เคยดูที่เพื่อนพากันโดดตึกตายแต่มึงไม่โดดอยู่คนเดียวอะ
ทำไมทำเงี้ย
ทำไมทำเงี้ย